เรื่องโรงแรมหลอน ฝน เทพ ส้ม มะเหมี่ยว และกูรู เป็นเพื่อนสนิทที่ชอบเดินทางและสนใจเรื่องลี้ลับ วันหนึ่ง กูรูได้พบเจอเรื่องราวเกี่ยวกับโรงแรมวิญญาณหลง บนเว็บบอร์ดลึกลับ มีคนเล่าว่ามีแขกที่เคยเข้าพักแล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พวกเขาจึงตัดสินใจพิสูจน์เรื่องราวเหล่านั้นด้วยตัวเอง พวกเขาค้นหาข้อมูลและพบว่าโรงแรมแห่งนี้ที่ถูกปิดไป ได้มีการรีโนเวทและเปิดให้บริการอีกครั้งแล้วในตอนนี้ พวกเขาจึงตัดสินใจเดินทางไปเพื่อพิสูจน์ โดยที่ไม่รู้เลยว่าบางสิ่งในโรงแรมกำลังรอต้อนรับพวกเขาอยู่ ความเป็นมาของโรงแรมแห่งนี้ โรงแรมแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อย โดยนักธุรกิจใหญ่ในยุคในยุคนั้น เดิมทีโรงแรมนี้ชื่อว่าโรงแรมสวรรค์นคร และเคยเป็นโรงแรมหรูที่มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามาพักมากมาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น โดยคืนหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม โรงแรมได้จัดงานเลี้ยงหรูหรา แต่ระหว่างงานนั้นแขกหลายคนเริ่มได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวนดังมาจากชั้นบนสุด บางคนบอกว่าเห็นเงาผู้หญิงชุดขาวเดินไปมา พนักงานรีบขึ้นไปตรวจสอบแต่กลับไม่มีใครอยู่ที่นั่น คืนนั้นเกิดเพลิงไหม้ปริศนาที่ชั้นบนสุด ผู้เข้าพักหลายสิบคนติดอยู่ภายใน และแม้ทีมดับเพลิงจะเข้าช่วยเหลือ แต่สุดท้ายก็มีผู้เสียชีวิต สิบสาม ศพในเหตุการณ์ครั้งนั้น โดยมีเรื่องเล่าว่าก่อนเกิดเหตุไม่กี่วัน มีหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งเข้ามาพักที่โรงแรม เธอมีท่าทีเศร้าหมองและไม่ค่อยพูดจากับใคร หลายคนบอกว่าเธอถูกคนรักทอดทิ้งและมาจบชีวิตลงที่นี่ หลังจากเธอจากไปความเฮี้ยนก็เริ่มต้นขึ้น พนักงานหลายคนลาออกเพราะเจอเหตุการณ์แปลกๆ เช่นเสียงกรีดร้องตอนดึก เงาผู้หญิงในกระจก และแขกที่เคยเข้าพัก มักฝันร้ายเหมือนกันว่ามีคนเรียกให้กระโดดลงจากตึก โรงแรมนี้จึงต้องปิดตัวลง และเมื่อเวลาผ่านไปเกือบ สี่สิบ ปี ได้มีนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง ได้ซื้อและเข้าไปรีโนเวทโรงแรมแห่งนี้เพื่อเปิดให้บริการอีกครั้ง ฝนและเพื่อนๆได้เดินทางมาถึงโรงแรม ในขณะที่ทุกคนเดินเข้าไปในล็อบบี้ มีพนักงานต้อนรับคนหนึ่ง ให้กุญแจชั้นสี่ซึ่งเป็นชั้นที่เกิดไฟไหม้ และพนักงานได้ให้คำเตือนไว้ว่า คืนนี้อย่าออกจากห้องหลังเที่ยงคืนนะครับ ฝนรู้สึกเย็นวาบไปทั่วร่าง เธอได้เข้าพักในห้อง หลังจากนั้นผ่านไปไม่นาน เธอได้กลิ่นธูปจางๆลอยมาตามอากาศ เทพ เพื่อนผู้ชายในกลุ่มพยายามพูดให้ทุกคนใจเย็นว่าอาจเป็นแค่กลิ่นเก่าของโรงแรมที่ถูกทิ้งไว้นานก็ได้เพื่อนๆ ไม่มีอะไร แต่เมื่อพวกเขาเดินขึ้นบันไดไป ตุบ ตุบตุบ เสียงฝีเท้าหนักๆก้าวตามมาจากข้างหลัง ทุกคนหยุดเดินและหันไปมองแต่ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ทุกคนก็รวบรวมสติและรีบเดินเข้าไปในห้อง หลังจากเข้ามาอยู่ในห้อง ทุกคนใช้เหตุ ใช้ชีวิตไปตามปกติ ต่างคนต่างแยกย้ายเก็บเสื้อผ้า บางคนก็ทำธุระ แต่เมื่อถึงกลางดึก มะเหมี่ยวลุกขึ้นมาล้างหน้าที่ห้องน้ำ ขณะที่กำลังเงยหน้ามองกระจก เธอเห็นมีเงาผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ข้างหลัง เธอหันขวับกลับไปดูแต่กลับไม่เห็นใครเลย มะเหมี่ยวรีบก้าวถอยหลัง แต่ก่อนที่เธอจะเดินออกจากห้องน้ำ เสียงกระซิบเย็นเยือกก็ดังขึ้นข้างหู ช่วยฉันด้วย เธอขนลุกไปทั่วร่างกาย รีบวิ่งออกจากห้องน้ำแล้วสะดุดล้ม เทพกับฝูงรีบเข้ามาประคองเธอ มะเหมี่ยวหน้าซีดเผือด เธอหันกลับไปที่กระจกและต้องตกใจสุดขีด เพราะภาพสะท้อนในกระจกไม่ใช่ตัวเธอ มันเป็นผู้หญิงในชุดสีขาวหน้าซีดดวงตาไร้ชีวิต จ้องมาที่พวกเธอ ก่อนที่กระจกจะแตก และมีเสียงกรีดร้องดังขึ้นมาจากกระจกเหมือนมีคนอยู่ข้างใน เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ทุกคนก็คิดว่าตรงนี้มันอยู่ไม่ได้แล้ว เราจะทำยังไงดี ในขณะที่ทุกคนพยายามจะออกจากโรงแรมนั้น พวกเขากลับพบว่าประตูล็อกจากด้านใน โทรศัพท์มือถือของทุกคนใช้การไม่ได้ เสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากทางเดิน พวกเธอจะไปไหน <laughs> ร่างของหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ตรงทางเดิน ดวงตากวงโบใบหน้าผุพังเหมือนศพเน่า น้ำตาเลือดไหลอาบแก้ม เธอค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ๆพวกเขา เทพรีบใช้ผ้าที่ห้อยคอ แขวนขึ้นมา ยกขึ้นมาไหว้ ชวนเพื่อนๆสวดมนต์ แต่ผีตัวนั้นกลับหัวเราะเสียงเย็นชาและพูดว่า พระของเธอกันฉันไม่ได้หรอก ทันใดนั้นไฟในโรงแรมดับลง เสียงกรีดร้องของคน ของเพื่อนๆดังขึ้น และอย่างนั้นยังไม่พอยังมีเสียงกรีดร้องจำนวนมากดังขึ้น โรงแรมกำลัง เหมือนกับว่าไฟกำลังลุกไหม้โรงแรมอีกครั้ง กูรูรีบพาเพื่อนทุกคนวิ่งลงบันได ประตูโรงแรมเปิดออกอย่างแรง เมื่อหันกลับไปโรงแรมที่เคยตั้งตระหง่านอยู่กลับกลายเป็นอาคารร้างพังทลาย เสียงกระซิบสุดท้ายดังแผ่วๆมาจากความว่างเปล่าว่า แล้วเจอกันไหม แล้วเจอกันไหม